สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะหมอมาต้อยพาทุกคนเข้ามาในห้องนอนของคาร่านะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูในห้องนอนนะคะ พามาดูนะคะ ต้นไม้นะคะ เขาเรียกว่าไม้ประดับเนาะนะคะ ไม้ประดับนะคะ เชื่อไหมว่าไม้ประดับต้นนี้นะคะ มีอายุ ห้าสิบสอง ปีแล้วนะคะ ไม้ประดับต้นนี้นะคะ มีชื่อว่านะคะ น้ำตาราชินีนะคะ หรือว่าทุกคนจะรู้จักในนะคะ ชื่อสับปะรดสีบิลเบอร์เกียนูแตนนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะทำไมถึงอายุ ห้าสิบสอง ปีเชื่อไหมว่าต้นนี้ ห้าสิบสอง ปีจริงๆนะคะ เพราะตอนที่ป๊าป๊าโทมัสคลอดใหม่ๆนะคะ โอป้านะคะได้นำ น้ำตาราชินีเนี่ยนะคะ มาจากที่ทำงานนะคะ ตัดเอากิ่งมานะคะ แล้วก็มาแช่น้ำไว้นะคะ ก็เอามาปลูกไว้ตั้งแต่ป๊าป๊าโทมัสคลอดนะคะ ได้ยังไม่ถึงเดือนนั่นเองนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าโทมัสอายุ ห้าสิบสอง นะคะ น้ำตาราชินีจึงมีอายุ ห้าสิบสอง ปีนั่นเองนะคะ ทุกวันเกิดของป๊าป๊าโทมัสในเดือนมกราคมนะคะ น้ำตาราชินีก็จะบานดอกอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนมกรานะคะ วันเกิดของป๊าป๊าโทมัส น้ำตาราชินีก็จะบานดอกนะทำไมถึงเรียกว่าน้ำตาราชินีนะคะ จริงๆเขาก็จะเรียกว่าสับปะรดสีนะคะ บิลเบอร์เกียนูแตนนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากนะคะ ของประเทศบราซิล อุรุกวัย และอาร์เจนตินานั่นเองนะคะ เป็นพืช พืชชนิดนี้นะคะ ใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้เป็นปลูกเป็นไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะห้าสิบสอง ปีนะคะ บานดอกตลอด บานดอกตลอดทุกปีนะคะ บานเป็นช่วงๆเนาะ เวลาบานแล้วก็จะมีหยดนะคะ หยดน้ำออกมาเป็นยางนะ ยางนะคะ เลยเรียกว่า น้ำตาราชินีนะคะ น้ำก็จะหยดออกมาเป็นยางนะคะ ยางของปลาโทมัสเขาก็จะเอามารองไว้นะคะ เนี่ยนะคะ มันจะเป็นยางนะคะ ไหลหยดออกจากตรงนี้นะคะ เป็นน้ำตาราชินีนะคะ อายุ ห้าสิบสอง ปีเท่ากับป๊าป๊าโทมัสนะคะ โอป้าบอกว่าโอป้าดีใจเนาะ โอป้าก็คือพ่อของป๊าป๊าโทมัสนั่นแหละนะ เขาบอกดีใจที่โทมัสดูแลต่อจากเขานะคะ เพราะว่าโอป้าโอมาเขาย้ายไปอยู่ที่บ้านแล้ว แต่ก่อนเขาอยู่ที่นี่นะคะ ป๊าป๊าโทมัสดูแลรักษานะคะ น้ำตาราชินีอย่างดีเลย เพราะว่าเป็นของที่โอป้านะคะ พ่อของป๊าป๊าโทมัสนะคะ เอามาชำไว้นะคะ เอากิ่งมาชำไว้ตั้งแต่ตอนที่ป๊าป๊าโทมัสคลอดใหม่ๆ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ทีแรกป๊าป๊าโทมัสพูดมาต้อยก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ ก็เลยโทรไปถามโอป้า โอป้าบอกว่าใช่ ฉันเอามาจากที่ทำงานนะคะ เนี่ยนะคะ โอป้าเขาเรียกว่าบอนสีนะคะ บอนสี แต่ว่าหมามาต้อยเนี่ยไปแปลใน Google มาแล้วนะคะ บอนสีชนิดนี้เขาเรียกว่าน้ำตาราชินีนั่นเอง สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ ก็ ไม่ใช่บานดอกเฉพาะเดือนมกรานะคะ ก็จะบานดอกทุกช่วงของเขานะคะ ก็มีอายุห้าสิบสองปียังสวยงามเหมือนเดิมเลยสวยงามไหมคะลูก
ใช่
คาร่ายืนยันอีกคนนึงนะคะ คาร่าอยากโพสให้เห็นหน้าละนะคะ <laughs> คาร่าบอกว่าอยู่ในห้องนอนของคาร่าเองสวยๆนะคะ ดอกจะเป็นยางนั่นเองนะคะ
มาม่า
จ้าลูก
ข้าชอบพองนี่เพ่ง
ใช่ค่ะ พิงพิงสีชมพูนั่นเองนะคะ นะคะ น้ำตาราชินีนะคะ ที่เรียกน้ำตาเพราะว่าเวลาบานดอกออกมานะคะ ก็ดอกก็จะหยดนะคะ หยดน้ำตลอดเวลาต้องอะไรป๊าป๊าโทมัสต้องหาอะไรมาลองไว้นะคะ หามาลองไว้ เพราะว่าหยดมันเป็นยางค่ะ เป็นยางแล้วก็สวยงามป๊าป๊าโทมัสบอกว่าดูแลอย่างดี แล้วก็ต่อไปก็จะยกให้เป็นของคาร่านั่นเองให้คาร่าดูแลต่อจากป๊าป๊าโทมัสนะคะป๊าป๊าโทมัสได้รับนะคะ มาจากโอป้านะคะ แกฮาร์ดก็คือพ่อของป๊าป๊าโทมัสนั่นเอง อายุเยอะกว่ามาม่าต้อยอีกนะเนี่ยห้าสิบสองปีแล้วนั่นเองนะคะ นะคะ สวยงามเนาะน้ำตาราชินีนะคะ ออกดอกบานดอกนะโอป้าชอบเพราะว่าช่วงที่โอป้าเอา กิ่งมาชำน่ะมันบานดอกนะคะ ในช่วงที่ป๊าป๊าโทมัสนะคะคลอดพอดีนะคะ ก็เลยว่าเออเป็นการต้อนรับลูกชายคนแรกของอ่าโอป้านะคะ โอป้าก็เลยชอบมากนะคะ แล้วก็ให้ป๊าป๊าโทมัสนะคะ ดูแลต่อนั่นเองสวยงามนะคะ น้ำตาราชินีนะคะ หรือว่าสับปะรดสีนะ บิลเบอร์เกียนูแตนส์นะคะ มีชาติมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศบราซิล อุรุกวัย และอาร์เจนตินานั่นเองนะคะ ประเทศไทยคิดว่าน่าจะมีนะคะ น่าจะมีเนาะ น่าจะมีคนเอาไปปลูกนะคะ ลองไปหาชมดูนะคะ คนที่ชอบปลูกเนาะ ไม้ประดับนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ป๊าป๊าโทมัสเก็บไว้ในห้องนอนคาร่านะคะ สวยงามนะคะมุมห้องนะคะ ปลายเตียงของคาร่านั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและมาม่าต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย